เอา ทักทายเอฟซีชาวยูทูบ มื้อนี้ก็สิพามาต่ออีกคลิป มื้อนี้สิมาเบิ่งช่างแสบกับช่างแซกซ่อมรถเกี่ยว ป๊าด ตะขาบติเนี่ย ช่างแสบ
เก็บไงเหรอครับ
ฮะ
เก็บไง
โอ้ ตัดออกจังซี่เลยติเนี่ย โอ้
ขี้คร้านตีเนาะ
มึงพี่น้อง ตัดออกเลย
เปลี่ยนใหม่อยู่เลย
เหลือหลายเติบอยู่เด้ เถ้าแก่ว่า เถ้าแก่สั่งเปลี่ยนใหม่เลยปีนี้ว่าซั่น เออ นี่น่ะของใหม่เพิ่นน่ะ เห็นบ่ พุ่นน่ะ นี่ว่ามึง มื้อนี้ คันมื้อวานแล้วเหรอ หรือว่ามื้อวานน่ะ อันนี้คันใหม่แม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ เอา เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคันใหม่มื้อเนี่ย คันมื้อวานเสร็จแล้ว อันนี้หมู่นี่ล้อหมู่มันถอดออกมาติเนี่ย
แม่น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่างแซก ช่างแซกกำลังเฮ็ดหยังเนาะ ช่างแซกนี่เนาะ เฮ็ดหยังเนาะเนี่ย โอ้ย ไงเถอะวะ สิเปลี่ยนตัวใดเนี่ยแซก สิเปลี่ยนตัวใดเนี่ย ฮะ โอ้ เนี่ย รูเลอร์เนี่ย นี่ติหมู่ถอดออกมา โอ้ โอ้ เพิ่นสิเปลี่ยนรูเลอร์ข้างล่างพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดแล้วลงหาเองเนาะ
<laughs> มันสิบ่หนักโพดติ เฮ็ดแนวยกน้ำหนักอะ จักโลเนี่ย โอ้ย ยกบ่ขึ้นดอก
ของไม่ก็ 15 โลกว่าพุ่นแหละ
คันซัวได้ ซัวยกขึ้นได้ มันสิบ่ตีมวยได้พุ่นติเนี่ย รูเลอร์เนี่ย เปลี่ยนหมดเลยติแซก โอ้ ทางบุญเป็นช่างวอนพุ่นกำลังคั่นอยู่พุ่น ช่างวอนก็เปลี่ยนรูเลอร์คือกันติ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งช่างวอนพี่น้อง ช่างแซกบ่แม่นเป่าหยังดอก ถึงไงถึงบ่เห็นหุง มาเบิ่งช่างวอนพี่ดอก
ตัวน้อยแล้วผมมาเป่าทางนี้
โอ้ย อย่าเป่า ว่าเป่าเลยมันไง เบิ่งช่างวอนกำลังสิเปลี่ยนรูเลอร์นี่
แผนกถอด แผนกเปลี่ยน
ผู้ใดมักซ่อมรถเกี่ยวก็กดไลค์ กดติดตามไว้ แล้วสิมีคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งเรื่อยๆ อัปเดต ปี 64 สร้างพื้นบ้านบ้านเฮา โอ้
เฮ็ดกระซักรถ
ไงเด้หวานหมดแล้ว บ่แม่นเป่าหยังสร้างเสียบก็ได้ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดติดตามมาเด้อ
ได้เงินนำเขาบ่วะ
บ่ สิได้เงินได้ไหน อันแต่ 200 ก็บ่ทันได้ฮอดอยู่คนติดตาม <laughs> เขาให้เป็นพันหมดน่ะ ยังสิกดสร้างรายได้ได้ ผู้ใดรู้ตนชาติกับมึงแล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อ เนี่ย ช่างวอนกำลังเปลี่ยนรูเลอร์รถเกี่ยว เถ้าแก่ว่าสั่งเปลี่ยนหมดเลยว่าซั่น แล้วนี่กำลังเปลี่ยนข้างเทิงเนอะ ข้างล่างบ่ทันได้เปลี่ยน ข้างล่างเหลือเต็มเลย แต่ฝั่งของช่างแสก ฝั่งทางพุ้น ช่างแสกถอดออกหมดแล้ว สิไปถ่ายเพิ่นว่ามันเป่าฝุ่นไหลก็เลยได้หนีมาทางพี้
เอาบ่
โอ้ ปาดโธ่ ก้อนหนึ่งวาง 3 โล 4 โลบ่เนี่ย
15 โล
ก้อนหนึ่งอ่ะ อ๋อ
อันนี้มันก็สิเหลือจักโล
อันไอ้จานนั่น
หน่วยเดียวแม่นบ่
จานโซ่นี่เด้ วอนได้เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนครับ
เนี่ย
แม่น
โอ้ จานโซ่ก็เปลี่ยนพี่น้อง โอ้ย มึงแน่เถ้าแก่เพิ่นใส่จน มึงแน่แข้วจนแหลมหมด 7 ปีพี่น้องเอ้ย คันเนี่ยใส่มา คันที่ว่าเปลืองก็บ่แม่น ก็ใส่มาแล้ว 7 ปี โอ้ย
เรียบร้อย
เอาไอ้วอน ไอ้ตัวนี้มันบ่มีฝาปิดลูกปืนนี่ มันก็เป็นจังซี่เลย นี่นะ เงินมันจังใด
มันบูดออก
เจ้
ตัวนี้ข้างหลัง
เราใส่เหรอ
หืม
ได้บ่
นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่างแซกใส่รูเรือ เอา บัดนี้มาต่อเบิ่งช่างแซกกำลังใส่รูเรือล้อล่าง เว้ย มันสิบ่หลุดใส่มือติ ฮะ ช่างไหน เจ้ โอ้ย บ่แม่นช่างเพิ่น เดี๋ยวนี้มาซอยช่างแซกติ มึงจานโซ่ ทางนี้ โอ้ย อยากมืด ทางนี้เปลี่ยนบ่นี่แซก จานโซ่นี่เปลี่ยนบ่นี่ ติ โอ้ แปลว่าคันนี้นี่ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยตัวเนี่ย ปาดโธ่ โอ้ คันนี้เถ้าแก่อัดฉีดอีหลีพี่น้องเอ้ย ช่วงล่างอัดเปลี่ยนหมดเลยว่าซั่น ดีใจกับโชเฟอร์เพิ่นคัก ปีนี้เถ้าแก่เพิ่นจัดเต็มให้เลยว่าซั่น คันนี้เพิ่นว่า
เที่ยวปีละ 1,500 พุ้นเนาะ สิมา
อิหยัง ค่าแรง 1,500 หรือ 1,500 ไร่
1,500 ไร่พุ้น
ห้วย มันแม่นอยู่ติเดี๋ยวนี้ปีหนึ่งอะ
ก็พุ้นแหล้วเนาะ
โอ้
เที่ยวเจ็ดแปด
เถ้าแก่กำลังมาพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เวลามาแต่ไสบุเถ้าแก่ก็ได้ <laughs> ไม่นอน <laughs> ว่าลูกน้องกู บ่แม่นเด้เถ้าแก่กู <laughs> มันยังเกี่ยวเหลืออยู่ติแซก ฮะ
เหลือนี่เหลืออยู่
ใส่น้ำมันแล้วก็ส่งคือตัวละ
ใส่มันสิได้เกียร์บ่
แล้วว่าสิลองขันลองเบิ่งมันสิได้เกียร์ แปลงลวดที่ใส่
วุฒมันเศร้าอยู่ใส่บุ วุฒ แกงเศร้าอยู่ใส่ปะ
ไหนวุฒ
แกงลวดอะ
แกงลวด
แกงลวดเศร้าใส่อยู่ดิ
นี่ดี
ไม่ยัง
เอา
ว่ามันใหม่ซื่อติ
โอ้ นั่นเองก็มีอยู่ดอกลวดอะนะ
บล็อกอยู่ไสวะ
บล็อกเบอร์ใด
บล็อก
ทางนี้เฮ็ดหยังเนาะ ช่างแสบกับช่างวุฒิเฮ็ดหยังเนาะ ช่างแสบนี่เนาะ คืองูเสียงดังกว่าหมู่เนาะนี่ สองคนนี่เนาะ
นี่เดี๋ยวเอาน็อตออก สิไปอ้อมมื้อแลง
โอ้ อ้อมน็อตเด้อ
ครับ
โอ้ โอ้ แต่ว่านี่ทุ่นแรงได้หลายเติบเนาะ
เอาขี้เข็บไปดองยาบ่
เออ
อยากได้ขี้เข็บไปดองยาบอกเด้อ เดี๋ยวจะให้จักโตเนี่ย บ่ทันได้ฆ่ามันอยู่เนี่ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังถอดใบออกเนาะพี่น้อง เพื่อจะเปลี่ยน อันนี้นี่ใส่เอานี่คือเก่าบ่ติแสบ
แม่นครับใบคือเก่า
โอ้
แต่ว่าอันนี้
โอ้ เปลี่ยนแต่โซ่ โอ้ เปลี่ยนแต่โซ่ อันโซ่เก่าก็ไปชั่งกิโลติบัดเนี่ย
แม่นครับ ปีนี้มี 6 เส้น ปีหน้ามีอีกสอง
โอ้ เปลี่ยนน่ะ ผู้ใดอยากได้โซ่มือสองก็ติดต่อมาเด้อ เถ้าแก่เพิ่นก็สิขายอยู่เนี่ย โซ่มือสองน่ะ แต่เพิ่นว่าชั่งกิโลบ่ขาย แต่ขายมือสองเพิ่นสิขายอยู่ว่าซั่น นี่โซ่มือสอง เหลือหลายอยู่เด้พี่น้อง มึงพุ้นน่ะ หนาอยู่เด้ หนาหว่าง 2 เซนอยู่เด้ โอ้ เอา โอ้ พุ้น หน้ารถเกี่ยว สมคิดสร้างสรรค์ เอา ผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ผู้ใดติดตามมาแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็ขอติดตามให้แหน่ กดติดตามให้แหน่ เพื่อจะเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไป เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ไว้ซะก่อน ไว้ต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ